สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูผลงานเพื่อนบ้านของนิวค่ะ คงจะเครียดจากการโดนกักตัวเนาะเขาเป็นเกษียณสองคนสามีภรรยาเนาะ ตัด พุ่มไม้บ้านนิว ฝั่งบ้านเขานะคะ เข้ามาครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกปี เราจะเป็นคนขออนุญาตแล้วก็ไปตัดกิ่งที่ ล้ำเข้าไปในเขตบ้านเขาเนาะจะเป็นแนวตรงแบบกำแพงแนวตรง ซึ่งจะไม่ตัดล้ำเข้ามาตรงกลางแบบครึ่งพุ่มในนั้นเลยนะคะ เนี่ยคือเขาตัดครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ควรที่จะทำนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนิวคิดว่าเขาคงจะเครียด ที่ โดนกักตัวกันเนาะ สามีภรรยาวัยเกษียณเนาะไม่ว่ากันค่ะ ไม่ว่ากัน